ใบไม้แห้งเพราะอากาศเย็น อีกไม่กี่วันมันก็จะร่วงโกนเหลือแต่กิ่งอุ๊ยน่ารักจังเลย Hi, so cute. Excuse me, this Shiba
Yeah. Shiba.
Black.
Black and tan.
Huh.
Yeah.
She want to say hi. Hi.
Be nice.
<laughs> How old?
4.
4.
Chase.
<laughs> Thank you.
Yeah.
<laughs> นั่นก็ชิบะเฮ้ยสีดำPaเอ็มนึกว่าชิบะมีแต่สีแดง
You gonna play? You gonna play, Chase?
<laughs>
Good boy, Chase.
Good boy.
Say hi, Chase.
<laughs>
Come on, Chase. Hey, good boy. That's a good boy.
โห ถ้าหมาPaเอ็มแล้วก็ชิบะนะ ลูกเกิดมาคงน่ารักน่าดู
Good boy, Chase.
<laughs> บ๊ายบาย boy นั่นแน่ แสดงว่าหมาPaเอ็มชอบเขา น่ารักนะชิบะเนี่ย อืม <laughs>
She's so cute.
อืม <chuckles> Bye. Bye, so cute.
Thank you.
Yeah, so cute. Hi. เนี่ยหมาพันธุ์เนี้ยว่ายเป็นค่ะ อุ๊ย
<laughs>
So cute. ว้ายว่ายเป็นน่ะว้าย
He smells your treats.
Really?
Yeah.
No treat?
He smells it. He smells it. He knows.
อ๋
That's why he's like this.
อ อ๋อ yes.
<laughs>
Hi. ว้ายน่ารักจังเลยอะว่ายเป็นด้วยว่ายเป็นเหมือนกับพันธุ์นั้นน่ะค่ะพันธุ์ชิวาวาน่ะโอ้ไม่ใช่ๆปอมจะว่ายเป็นเหมือนปอมอุ๊ยบักหล่าน่ารักจังเลย <laughs> He looking for He looking for no treat honey no treat นั่นน่ะ อาจจะได้กลิ่นจากตอนที่ Paเอม โอ้โฮ น่ารักอะไรอย่างงี้เนี่ย โอ้โฮ อา Do again ว่ายเป็นน่ะ เขาบอกว่าเจ้าของเขาบอกเขาได้กลิ่น treat จาก Paเอม ค่ะ อาจจะใช่ เพราะว่าก่อนจะลงมาอะ มือ Paเอม อะไปจับอาหารแมว ไปใส่ในถ้วยอาหารแมว ฮะ เฮ้ ชิบะไอนุ ชิบะไอนุ อืม อา Thank you.
Thank you.
Bye. What his name?
Chase. Chase.
Chess. Wow, handsome boy. How he get big?
No more. No more.
No more?
20 pounds.
20 pound?
20.
อืม
No more.
เกือบ 10 กิโลค่ะ อา <laughs>
Chase.
You hungry?
Chase. Sit down.
Huh? Huh, Chess? Chess. อืม น่ารักนะเนี่ย เลียปาก เลียปากค่ะ สงสัยกินเก่งน่าดู
You a treat. No treat.
No
No.
No treat.
He think it.
เออ
<laughs>
เห็นไหมคะ เอียงหัว เขานึกว่าในกระเป๋า Paเอม มี treat ไงคะ โอ๊ย เฮ้ย <chuckles>